ขอต้อนรับเข้าสู่วัดปากน้ำแขมหนู ตำบลปากน้ำอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ก่อนจะเดินทางกลับท่านใดที่จะปิดทองลูกนิมิตแรกนะครับ ลูกนิมิตของโบสถ์สีน้ำเงินอะไรที่จะได้ร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพก็ได้ แล้วแต่ศรัทธา บริจาคเท่าไหร่
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์น้อย ออนทัวร์ OFFlClAL นี่เข้ามาเที่ยวโบสถ์วัดสีน้ำเงินครับ วัดปาก นี่ก็
ปากน้ำแขมหนู
วัดปากน้ำแขมหนูอยู่จังหวัด จันทบุรีเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนาเต้ยบ้านนาเต้ยบ้านเกิดวะนี่ บ้านเกิดเมืองนอกมัน
เรือ
<laughs> ห้องไซบือ
เรือบกด้วย
โอ้ มันจะงามครับสาธุสาธุสาธุ
แล้วตุนหมูตุนกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ขอให้พี่น้อง
อุ้ย
สวัสดีปีใหม่ไทย
นี่เข้าไปจอดข้างในเลย
ลำไปเรื่อยเลยพี่น้องเด้อมีพี่น้องมาชม
แล้วตุน
มีความสุข
เนี่ยไม่เข้า
เจริญหลายๆครับมาชมวัดครับ
เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวช็อต
สวยมากครับสวยมาก
แต่โดนทับเนี่ย
โบสถ์สีน้ำเงินเนาะวัดป่า
บทนี้มีกี่ล้านเนาะบาทเนี่ย100 ล้านเลย
โอ้ งามมากครับพี่น้องงามมาก คอฟฟี่ครับคอฟฟี่
20 บาทโอ้ยกินได้3ถ้วยกันนะ
เขาพี่เขา
เออ
ไม่เอาพิเศษนะเอาถ้วยละ20
ชมเลย ตอนนี้มาครับ เนี่ย อำเภอท่าใหม่จังหวัด จันทบุรีด้วยพี่น้องเด้อ เนี่ยมาหามาชมมาเจอกันเลยขนาดกำแพงเด้เบิ้งที่ราคากำแพงไหมคุณน่ะ นั่นมันเขาท่าเสียวซื้อเลย
เรียงสวง
ออกแล้วนะ
แม่หนู
โอเคครับภาพชมให้ครับ มาครับมาคุยกันครับมาต่ออีกคลิปนึงนะครับผม พาเดินเขามาชมของแรกครับผม นะครับเขาเรียกว่าสวยงามมาก
สุขายะ
ดูคัดกรองก่อนพี่น้องครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุสาธุ
ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
บรรยากาศโอ้
พร้อมทั้งสังฆทาน
โอเคครับพี่น้องโอเคครับ
แด่พระภิกษุ
สายเชือก ห้องเช่า สวยงามมาก สวยงามครับสวยงาม ใช่ หนูเอาเงินไปไปนั้นนะเขา แม็ก ไปสัก20 บาท ต่อยอดต่อยอด โอ้บรรยากาศครับสวยงามมาก
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุ
เขาต้องหันขึ้นเขาต้องถอดรองเท้าก่อน
เรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจตุ
บรรยากาศนะครับ
สัพเพปุเรนตุสังกัปปา
พักเสือบ้างยังพอ
จันโทปนะระโสยะถา
อืม
ติโย
ใช่ ไปนี่ดีกว่า
ยะถา ชยสิทธิธนังลาภังโสติภะยะสุขังพลังสิริอายุตวัน
พาชมบรรยากาศด้วยพี่น้องครับ อืม
จะโพธานโพธิจยสวาสตวะ
พาชมข้างบนได้พี่น้องคนมาเที่ยวหลายได้พี่น้อง
สหจะอายุ จติวเสถีภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพ
จันทบุรีนะครับผม โอ้
ร
สวยงามมากครับ
ต้องให้รูปนี้นะ
อืม
ตอนที่หยิบแม็ก
เออเออนะ
ไม่เห็นฟังนี้ได้เยอะนะ
ได้ หมดละ โอ้บรรยากาศ สวยครับสวย สาธุให้พี่น้อง ชมคลิปนี้ก็มีความสุขกับเจริญเด้อพี่น้องเด้อบทสีน้ำเงินวัดที่ผม ตรงกับสีวันเกิดผมเลยวันศุกร์นี่ โบสถ์สีน้ำเงินสร้างเมื่อพุทธศักราช 2534ว้าวให้พี่น้องชมมีความสุขความเจริญครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับผมเด้อ บรรยากาศครับ สวยงามมากครับ โอเคครับพอถ่ายรูปมาเยี่ยมผมด้วยครับ ไปครับพี่น้องครับผมพาขึ้นเบื้องข้างบนครับ
โลธรรมา ติอายุโนสุขัง
มาดูบรรยากาศข้างบนครับพี่น้องครับ โอ้ ได้ขึ้นบนกระสาด้วย สวยงามมากบรรยากาศแต่ว่าแดดร้อนครับพี่น้อง โอ้ร้อน สาธุให้ หลานมาดูนี่ก็ให้มีความสุขความเจริญเด้อ เจริญรุ่งเรืองเด้อ น่าสิมีกล้องคือเขาเนาะ อืม สวยงามมากครับ
สวยสวย
บรรยากาศ ซุ่มเย็นนี่พี่น้องซุ่มเย็น เขาให้ไปไหว้ข้างในเลย
อามุขึ้นไปนะ
เราจะเข้าไปอยู่ข้างใน
ข้างในเข้าได้เลย
ใส่ได้ไหมเห็นเขายังเขามาอยู่
เข้าข้างในเลยนะ
โอเคครับผม มาครับดูบรรยากาศในวัดนะครับพี่น้องครับ กำลังซ่อมแซมใหม่ ดูรูป สวยมากครับข้างใน ข้างในสวยมากเลย บรรยากาศคนก็มาไหว้พระขอพรขอให้พี่น้อง ทุกคนมีความสุขความเจริญมากมายนะครับเด้อเข้ามาชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมาเด้อ สาธุสาธุเย็น ซุ่มเย็นครับพี่น้องไปผมพาไปดูข้างนอก อันนี้ข้างหลังนะครับ บรรยากาศรอบๆเย็นมากครับพี่น้องครับ สูงมากเลย โอ้ สวยมากครับบรรยากาศ10,000 บาท 10,000 บาทอ๋อ ใกล้เขาด้วยเนี่ยโบสถ์ ถ้าใคร มาได้มาบวช ในโบสถ์นี้เนาะ ดีมากเลย โอ้ สวยมากครับพี่น้องครับนี่ ถ้าใครได้มาบวชเนาะ สวยมากเลยพี่น้อง บรรยากาศโอ้ ซุ่มเย็นนี่เลยพี่น้อง อือหือสวย สวยมากตามเขาตามอะไร อืม น่าจะหมดหลายล้านเลยพี่น้อง คนละ15,000คนละ15,000 15,000 15,000โอ้ ของครอบครัว จำนวนเงิน15,000 บาทโอ้ ข้างๆก็หมื่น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  โอ้ สวยมากครับ ก็ได้ตังค์เยอะแล้ว โอ้ใครมาบวชเนาะ เป็นสิริมงคลมากเลย <coughs> ดูวัด จันทบุรีนะพี่น้องครับใครแวะมาเที่ยวชมได้ มาไหว้ขอพร พี่น้องชมมีความสุขความเจริญนะครับเด้อ เมื่อเช้าก็ทำบุญลงไปแล้ว เมื่อเช้า แล้วก็ลงไปดูข้างล่าง กันครับ โอ้ ร้านตีนมาก
แต่รับกระเบื้องก็ส่วนมันนะครับ
อยู่ข้างล่างบรรยากาศครับ
100ก็ได้เยอะนะ จ้ะ ทำบุญกระเบื้องไปเป็นแค่อีกกันก็ได้
โอ้ละข้อง ใหญ่
จ้ะ
อือหือ ข้างล่าง
เขียนชื่อนามสกุลอุทิศบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่กัน
สวยครับสวยสวยสวย คนก็มาเที่ยวกันเยอะเมื่อกี้ก็ทำบุญทำ
จะรับอย่างที่เป็น
มานะครับผม
บ้านโอเค
ดูรูปใครเนี่ย
100ครับ นามสกุลอุทิศบุญ สังฆทานฝั่งตู้นี้นะ
สวยครับสวย
มันก็ค่อย
บรรยากาศดีมาก
เข้าใจจดหมายความได้ไม่ต้องเกรงใจ
โอเคนะครับผม
เจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้า
พระป่าลอยประตูสวรรค์
รับสะดวกเลยทุกท่านกัน
บรรยากาศ
สังฆทานแล้วแต่ศรัทธาครับ
คนก็ของเยอะแยะคนก็ขายเยอะแยะเลยครับพี่น้องครับ
อธิษฐานปัจจัยใส่ตู้สังฆทาน
โอเคครับผม
พระด้านโน้นกันได้เลย
ที่นี่ก็ให้พี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศ
เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
วัด สีน้ำเงินนะครับผม โดนมาเที่ยวนะครับผม
อยู่กับท่านก็ต่างบุญต่างเป็นต่างงาน
บรรยากาศก็ ฮ้อนดีครับ <laughs> ถ้าขึ้นไปแล้วก็เย็นซุ้มเย็นนี่ลีพี่น้องเนี่ยเขาว่าอยู่เด่นเป็นสุขเนาะ
ถ้าไปพูดแกก็ไปบอกศรัทธาไปดูดีๆนะครับ ตัวเขาหรือต่างถวายครับ
ที่นี่ก็ไว้ทำนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยพี่น้องเด้อ คลิป
เชิญนะครับเชิญนะครับ
หาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ
สังฆทานตรงนี้
มันก็มีความสุขความเจริญครับพี่น้องครับบรรยากาศ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ
จะรับอย่างไหน
คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม
เขียนชื่อนามสกุลก่อนนะครับขอบคุณนะ
เดี๋ยวพาคลิปต่อไปไปเบิ่งเที่ยวทะเลนะครับพี่น้องครับ
ชื่อนามสกุล
โอเคครับ